กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้มาเจอกับซาโบบูสตันทมินอีกแล้วนะครับผมนะก็เล่นโดยน้องชายที่น่ารักนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปชม gameplay กันเลยครับ ถ้าใครยังไม่มีไอดีดอกเพชรไปเปิดช่วง 6 ปีนะครับผมนะไม่อยากพลาดซาโบไปใช้บริการกับซอมบี้รัฐได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกี่ยว 100% ราคาหลัก 10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมการันตีโดย Artornative นะครับโอเคนะมาดูเรื่องของเกมซาโบบุตันกันนะครับผมอัดโดยน้องชายที่น่ารักนะครับผมนะมีฝีมือสุดๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเล่นแบบไหนนะครับผมสำหรับซาโบบุตันมันแรงหรือเปล่านะครับโอ้โห damage แรงมากคือเขาบอกว่าเขาเน้น damage เลยนะครับผม กราฟนี่คือแบบโดนไปก่อน 20,000 โคตรแรง ตีปกติดอก 3,000 ครับผมโอ้โหแรงมากนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดู gameplay แนวทางการเล่นนะครับผมจาก pro player หนึ่งท่านนะครับผมนะบอกเลยว่าตึงมากๆนะนี่ครับผมตีโอ้โหถ้ามีไฟนี่ตีโกงมากนะครับ โอเคเป็นแชงมาเป็นแชงนะครับผมโอ้โหไม่โดน damage นะจังหวะนี้และก็ย้ายธงนะครับผมมา bomb ทิ้ง bomb ที่นี่แล้วก็ยึดเสร็จพอดีโอ้โห 5-0 ครับผมมีซาโบนี่คือยิ้มเลยนะบอกเลยว่าเก่งจริงๆ skill สวนไปนะครับผม ตีคุซันแรงมากแรงมาก โอเคนะครับผมไฟหมดนะฮะตอนนี้ซาโบปัญหาเลยคือไฟแม่งอยู่แป๊บเดียวนะคือมันเหมือนมันแป๊บเดียวมันหมดนะครับผมแต่บูตันนี่บอกเลยว่าถึกขึ้นแล้วก็แรงมากนะโอ้โหพุ่งชนเหมือน10 ล้อชนโคตรตึงโอเคนะครับผมนี่ยึดสวนไปเลยนะเล่นคล้ายๆโรเจอร์ดำเลยนะครับยุคก่อน เนี่ยครับผมมีเรียบร้อยโอ้โหคูซานมันถึกนะครับคูซานมันถึกโอเคตีไม่สน def นะครับผมแรงมากนะบอกเลย ดอทมินสวยออกมานะครับผม โอเคนะครับ skill 2มาแล้วนะครับแต่ว่า skill ที่บอกแล้วร่างไฟเขาค่อนข้างไอ้นี่เลยนะหมดไวนะครับผม18 วิแป๊บเดียวนี่ครับผมเขาต่อนะครับผม กด skill 2ไปเลยนะคือเขาบอกว่าไม่ต้องเสียดาย skill 2ใช้ไปได้เลยโอ้ยไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ไม่ล็อกเป้าเหมือนกัน passive เดียวกัน โอเคเขายึดทมินนะนี่ครับผมแหมเคาน์เตอร์เบ้าไปแล้วนะโอเคแต่ดีนะเป็นธงบ้านเรานะเพื่อนเกิดพอดี support สวย ตีแชงดอกละ 2,000 ครับผมโอ้โหตีส่วนแชงครับจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะโอเคไปแล้วครับผมบูตันนะเว้ย ระเบิดพีชีพไปเลยโคแรง โอ้โหดูนะจังหวะยังไงฮะ ครับโอ้โหตีใครทำไม่รู้แตกเลยนะบู fucking โฮครับผมแล้วก็เก็บหมดเล่นเป็นอย่างกับหมัดเรียบร้อยเก็บไป3ครับผมจังหวะนี้ติดบูที่ขอให้บอกนะเรียกว่าเป็นน้องๆสายหมัดเลยทีเดียว skill 2มาแล้วนะเมื่อกี้จะใช้เหรียญเซตแบบสายหมัดนี่โกงมากนะครับผมไม่ตีธรรมดานะผมต้องมีไฟนะถึงจะสู้แชงได้ไม่ใช่สู้แชงสู้กราฟได้20,000นะบอกเลย โคตรแรง เรียบร้อยหรือเปล่ายังไงครับกราฟ โอ้โหแรงมากครับผม โอ้ <coughs> โหไอเลยนะขออภัย แรงมากแรงมากบูนวยครับบูนวยบูโน่ตายขาธงได้นะ <laughs> โอ้โหโคตรตึง แรงจริงนะผมแต้มหมื่นจบไปครับ gameplay แรกนะซาโบบอกเลยว่า damage ตึงจริงนะผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ gameplay ที่2นะผมต้องบอกว่า gameplay ของซาโบบูตันผมไม่ได้เล่นเองนะฮะเป็นน้องชายที่มีฝีมือท่านหนึ่งนะผมเล่นนะไม่ประสงค์ออกนามนะผมไปดูว่าความเป็นบูตันของเขานั้นโคตรแรงนะบอกเลยว่าเล่นในช่วงนี้โคตรโกง นะฮะโอเคนะครับเคาน์เตอร์ติดหรือเปล่าไม่ติดว่ะจังหวะนี้โอเคแต่ไม่ติดสถานะนะครับจังหวะโอ้โหได้อยู่คุซันนะแต่ต้องบอกว่าซาโบไม่ใช่เอาคุซันลงง่ายๆนะครับผม ได้อยู่เรียบร้อยติดไฟแตก <laughs> โอ้โหดูดิฮะ ดูกันนะครับผมก็ทำการยึดไปนะ แล้วก็เคาน์เตอร์น้ำแข็งไปเลยวางหรือวางน้ำแข็งเหรอเรียกได้ว่านะครับผมถือว่าเข้าทางนะซาโบนะครับผม skill มาละ โอเคอุ้ย50อย่างไวครับผม50ไวนะฮะ โอเคไปแล้วครับผมซาโบแอร์ไลน์ว่ะซาโบแอร์ไลน์ โดนหรือเปล่านะจังหวะเมื่อกี้โอ้แต่คุณซานมันถึกนะครับผม ยึดสวยๆไปอ้าวแม่มีตัวมาสอดนะ ดูนะผมเขาจะแก้เกมยังไงครับผมโดนไปก่อนโอ้โหคุณซันเลือดแตกเอาติดไฟตายโอ้โหอนาถจริงๆโอเคนะครับผมบู fucking โฮไม่โดนนะ เคาน์เตอร์เอาแล้วครับเคาน์เตอร์ติดจนได้นะครับผม เก็บกราฟโอ้โหกราฟนี่คือแบบ easy นะบูตันนี่คือถึกนะครับผมยิงเด้งเลือดเยอะด้วยเวลาดึงธง เอาเลยเว้ยถึงเวลานะปะทะกราฟหน่อยโอ้โหตีดอก แรงแรง ติดไฟโอ้โหกราฟไม่ไหวนะฮะ เอาแล้วก็ตามด้วยโอ้โหหมัดนี่นะครับผมจักรพรรดิเพลิงสไตร์ฮะแรงมากนะครับผม เนี่ยครับตีระยะไกลนะครับตีปกติโอ้โหดูดิเท่มากนะครับเรียกว่าท่อแป๊บนะฉายาท่อแป๊บ นะครับผมเป็นเด็กช่างกลเก่า ใช้ท่อแป๊บในการนะมีเรื่อง แล้วยังไงโอ้โหตีปกติไม่ต้อง skill นะ คือแรงมากนะครับผมมาดูกันปะทะแชงครับว่าได้หรือเปล่าโอ้โหแชงตีมโดนหลายฮิตไงมันโดนหลายฮิตอะดิ ดูดิฮะตีติด boost ด้วยนะครับผม เอาละจักรพรรดิเพลิง strike ระยะไกลแตกหมดนะ50โคตรตึงอ้าวแม่ไอวอไอวอ ไอวอก็ไม่รอดนะฮะจังหวะนี้ตีในธงนี่รัวๆนี่เหรียญเป็น3ไคโดด้วยนะครับผมนะเป็นเซตไคโดนะครับผมโอเคจบไปแต้มหมื่นอีกแล้วนะโอ้โหไม่มีใครเอาลงจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay สุดท้ายกันเลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับ gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องชายที่น่ารักนะครับผมทำบูตตันนะแล้วก็อัดคลิปมาให้พี่นะครับผมนะเพราะว่าช่องพี่ต้องมีรีวิวบูตตันแน่นอนนะครับผมต้องขอบคุณน้องชายจริงครับเล่นเก่งมากๆด้วยนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมนะบอกเลยว่าตึงมากนะโอเคเปิดมานะครับผมคือเขาแบบเอานะฮะเอาเพลิงก่อนนะครับเอาฐานะก่อนที่เขาจะพุ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น step ในการเล่นนะอันนี้เราจำและนำไปใช้ได้นะครับผมโอเคมีสายโล่เยอะแล้วก็เปิดก่อนได้ปูดโคตรแรงเลยนะอุตะเกือบตุยเนี่ยผมแล้วก็เป็นเมาไม่ใช่เมาโก้นะเป็นซาโบแอร์ไลน์ทมิน น้องงูนะมาดูว่าเขารับมือน้องงูได้หรือเปล่านะครับผมบูตตัน โอเคยังถึกอยู่นะ ยังถือว่าถึกแต่ธงตามเยอะธงตามเยอะตีปกติเข้าโอ้โหแรงนะครับแรงอย่างที่ว่าสีชนะทางอะแรงอยู่แล้วนะ โอ้โหจินเบนะครับผมเล่นแถว2นะรอหลอยโอเคเขาย้ายธงนะครับผมมาธง4เพื่อยึดเอาเลือดก่อนนะครับคือเลือดเด้งเยอะมากนะตัวนี้ต้องอาศัยในการยึดธงแล้วก็จะไม่ได้กันธงนะครับ โอเคสวยโอ้โหตีแรงมากน้องงูเฮ้ยโดนฮอนเนสตี้ว่ะโอ้แต่แบบไม่ตายนะจังหวะเมื่อกี้ โอเคนะครับผมก็ตามด้วย skill 1น้องงูเกือบแตกนะครับ ต้องระวังนะน้องงูอ๋อสวยนะครับเพื่อนก็เรียกว่า support นะครับผมทำให้เราสามารถกลับมายึดธงได้นะครับโอเคนะโอ้โคบี้นี่อันตรายนะครับผมเราสามารถ Honesty Impact เราได้ นะซาโบด้วยกันเองเหรอซาโบด้วยกันเองก็ตีกันแรงนะครับผม โอเคระวังซาโบนะฮะแตกหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมติด boost พอดี ติด boost พอดีนะฮะเดี๋ยวมาดูโคบี้กันนะครับไหวหรือเปล่านะฮะโอเคยากิวยัดหน้าไปไม่ตายเรียบร้อยครับผมเก็บโคบี้นะเล่นอย่างกับหมัดเลยนะครับผม ตอนนี้เหรียญ3ไคโดนี่เล่นสไตล์หมัดเลยนะฮะ โอเค มาว่าช้างแว้นนะครับผมโอ้โหชนกับช้างแว้นเลย นั่นแหละนะโคตรตึงเคาน์เตอร์ไปก่อนเคาน์เตอร์ไม่ติดนะครับ แต่ว่าอุ้ยได้อยู่นะฮะ เรียกได้ว่าถึกเหมือนกันถึกเหมือนกันนี่ครับตีจินเบโอ้โหจินเบโดนไปทีโอ้โหแทบร้อง คือแบบสีชนะนะโดนแทบร้องนะจังหวะนี้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับจังหวะนี้เกือบแตกครับผม จินเบมันเอาเราโดนไปอีกแล้วนะจินเบ แล้วก็ยังไงโอ้โหติดไฟตายหรือเปล่า perfect dodge แม่นอยู่นะครับจังหวะนี้ไปโอ้โหช้างแวนไม่โดนมาโดน cooldown มาโดน cooldown เขาพยายามจะเอาธง5นะครับเล่นอย่างกับหมัด <laughs> จังหวะนี้ บูโน่โดนเอ้าแม่โดนเซตหย่อไปก่อนนะครับผมจังหวะ เอาละมาท้ายเกมนะตัดมาท้ายเกมชนะแน่นอนนะครับผมโอเคจบไปแล้วนะครับผมนี่คือเกมเป็นสุดท้ายนะหวังว่าเป็นไงบ้างผมเรียกได้ว่าถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะผมชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ